สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เวียดนามร้องครวญครางถึงกับขาสั่น โค้ชปาร์คมีหวั่นแน่เปิดโฉม3แข้งโควต้าอายุเกินของมาโน่โพลกิ้งแก่งขนาดไหนไปชม ทีมชาติไทยชุดU23 ปีนะครับชุดลุยศึกฟุตบอลชายซีเกมที่ประเทศเวียดนามได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่โดยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยได้ประกาศแต่งตั้งมาโน่โพลกิ้งขึ้นเป็นกุนซือชั่วคราวแทนโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะซึ่งทางมาดามแป้งยังได้ระบุอีกว่าทีมชาติไทยชุดนี้ต้องคว้าเหรียญทองให้ได้สถานเดียวเท่านั้นเพื่อศรัทธาของแฟนบอลไทย และเตรียมหารือประชุมกันกับทุกสโมสรในไทยลีกเพื่อขอเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันของลีกหรือฟุตบอลถ้วยออกไปเพื่อเปิดทางให้สโมสรสามารถส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดร่วมทัพช้างศึกทีมชาติไทยเพื่อเป็นกำลังสำคัญของทีมในการล่าแชมป์เหรียญทองซีเกม ซึ่งเรียกได้ว่ามาดามแป้งท่านเห็นนะครับว่าต้องคว้าเหรียญทองเท่านั้นนะครับเลยเปลี่ยนกุนซือมาเป็นมาโน่โพกิ้ง ซึ่งหากสามารถตกลงกับสโมสรได้นะครับซึ่งนั่นจะทำให้ทัพช้างศึกสามารถเลือกนักเตะที่ดีที่สุดเข้าสู่ทีมได้ วันนี้เรามาเปิด3โควต้าอายุเกินที่ดีที่สุดหากมาโน่โพกิ้งเลือกเข้าสู่ทีมชาติไทย ซึ่งเรียกได้ว่าปาร์คฮังซอซินแตยังมีหวั่นแน่ๆเวียดนามต้องร้องครวญครางมาเลเซียต้องอุทานว่าเช็ดเข้อย่างแน่นอนนะครับขอขอบคุณมาดามแป้งที่เล็งเห็นนะครับว่าซีเกมนั้นมีความสำคัญ เราเริ่มต้นที่คนล่านะครับธีราทรบุญมาทันอายุ 32 ปีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในตำแหน่งฟูลแบ็กซ้ายปัญหาที่มากที่สุดของทีมชาติไทยชุดU23 ปีก็อยู่ที่ตำแหน่งกองหลังนะครับโดยธีราทรบุญมาทันประสบการณ์จากการเป็นแชมป์เจลีกจะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทัพทีมชาติไทยชุดU23 ปีได้อย่างแน่นอนและที่สำคัญเจ้าอุ้มจะเป็นผู้นำของทีมและจะสร้างแรงกระตุ้นให้กับรุ่นน้องสร้างแรงกระตุ้นให้กับทีมเกมรับเกมรุกทางฝั่งซ้ายชุดU23 ปี เอาคู่แข่งซีเกมอยู่หมัดแน่ๆนะครับ ส่วนคนที่2นะครับเป็นศศลักษณ์ไหประโคนอายุ 26 ปีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งเล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากนะครับทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางตัวรับและก็ กองกลางตัวตัดเกมในแบบฉบับ box to box แบ็กดีกรีแชมป์เคลีกลีกสูงสุดเกาหลีใต้เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมชุดU23 ปีลุยศึกซีเกมโดยศศลักษณ์ไหประโคนเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาและเล่นทั้งแบ็กและริมเส้น เล่นเกมรุกอย่างสุดยอด อยู่ที่ว่านะครับมาโน่โพกิ้งจะจับเขาเล่นตรงไหนในสนามนะครับซึ่งเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะเล่นได้สารพัดประโยชน์ทุกตำแหน่งเลยล่ะครับ ส่วนคนสุดท้ายคนที่ 3 ก็คือสุภโชคสารชาติอายุ 23 ปีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยตำแหน่งนะครับเรียกได้ว่าเล่นได้ทั้งหมดเลยในแนวรุกนะครับกองหน้าตัวเป้าปีกซ้ายปีกขวากองกลางตัวรุกโอ้โห คือเรียกได้ว่าแนวรุกนี่เล่นได้หมดเลยนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในแข้งไทยลีกที่สร้างความแตกต่างให้กับทีมได้มากที่สุดและจะเข้ามาปั่นป่วนแนวรับคู่แข่งทันทีนะฮะถ้าหากลงแข่งขันซีเกมอย่างแน่นอนเวียดนามและมาเลเซียจะต้องขาสั่น สุภโชคครับเล่นในทุกตำแหน่งในแผงแนวรุกจริงๆช่วงหลังเขาถูกจับไปเล่นในตำแหน่งกองหน้าแถมยังยิงประตูพาบุรีรัมย์คว้าแชมป์ในเกมล่าสุดอีกด้วยซึ่งหากมาโน่โพกิ้งได้ผู้เล่นทั้ง3คนเข้าสู่ทีมชาติไทยชุดซีเกมรับรองโค้ชปาร์คฮังซอซินทายังจะเบียดแชมป์กับไทยมีหวั่นแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าขาสั่นเยี่ยวแตกเรี่ยราดเลยทีเดียว ก็ล่าสุดนะครับมาดามแป้งก็ขอให้กับสโมสรนะครับได้เลื่อนโปรแกรมไปนะครับเพื่อที่จะเรียกทั้ง3คนนี้มาต้องลุ้นกันนะครับว่าจะได้เข้าสู่ซีเกมครั้งนี้หรือไม่สำหรับโควต้าแข่งอายุเกินนะครับ พร้อมสนับสนุนโค้ชโย่งยินดีมาโน่รับไม้ต่อช้างศึกล่าทองซีเกม โค้ชโย่งนะครับพร้อมสนับสนุนการทำงานของมาโน่โพกิ้งในนามทีมชาติไทยชุดU23 ปีเพื่อลุยศึกซีเกมที่เวียดนามก่อนไปโฟกัสเต็มตัวในศึกชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถานนะครับวรุศรีมังคานะครับกุนซือทีมชาติไทยรุ่นอายุเกิน 23 ปียินดีมากๆที่จะให้มาโน่โพกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติชุดใหญ่มารับไม้ต่อคุมทัพช้างศึกชุดU23 ปีเป็นการชั่วคราวเพื่อลุยทัวร์นาเมนต์แมตช์ฟุตบอลชายซีเกม 2021 ที่เวียดนามพร้อมยืนยันสนับสนุนการทำงานอย่างเต็มที่ ช้างศึกนะครับภายใต้การบริหารของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมทำการแต่งตั้งมาโน่โพกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่เข้ามารับภารกิจคุมทีมชุดU23 ปีเป็นการชั่วคราวเพื่อลุยศึกฟุตบอลชายซีเกม 2021 โดยมีเป้าหมายทวงคืนเหรียญทองกลับมาที่ประเทศไทยให้ได้ขณะที่โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะเตรียมไปโฟกัสทีมชุดU23 ปีในทัวร์นาเมนต์แมตช์ชิงแชมป์เอเชีย 2022 ที่ประเทศอุซเบกิสถานในช่วงเดือนมิถุนายน เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของมาโน่กันหน่อยนะครับ ผมคิดเหมือนมาโน่มันมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นผมคิดว่าถ้าเราได้นักเตะที่ดีที่สุดไปเล่นมันก็มีโอกาสซึ่งการแข่งขันครั้งนี้มันสำคัญมากพอถึงหน้างานจริงๆมันจะไม่มีอะไรอ้างทุกทีมอยากได้เหรียญทองฉะนั้นพวกเราต้องร่วมมือกัน ผมยินดีกับมาโน่ที่จะเข้ามาทำตรงนี้พวกเราทำงานด้วยกันข้อมูลต่างๆผมสนับสนุนทุกอย่างส่วนผมและโค้ชโชคจะไปเตรียมทีมชุดU23 ปีจะได้ไปเล่นในศึกชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถานซึ่งตรงนั้นก็หนักเหมือนกันถ้าหากสโมสรให้ความกรุณามันจะช่วยได้เยอะโค้ชโย่งเปิดเผย สำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีมีคิวลงทำศึกฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกม 2021 ที่เวียดนามนะครับโดยอยู่ในกลุ่ม B ร่วมสายกับมาเลเซียกัมพูชาสิงคโปร์และสปป.ลาวโดยตารางการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มดังนี้วันที่ 7 พฤษภาคมไทยพบกับมาเลเซียวันที่ 9 พฤษภาคมไทยพบกับสิงคโปร์วันที่ 14 พฤษภาคมไทยพบกับกัมพูชาและวันที่ 16 พฤษภาคมไทยพบกับสปป.ลาวโดยในรอบรองชนะเลิศจะแข่งขันกันวันที่ 19 พฤษภาคมส่วนรอบชิงชนะเลิศเหรียญทองและชิงเหรียญทองแดงจะแข่งขันกันในวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับ ก็โค้ชยงยินดีนะฮะแล้วก็จะให้ข้อมูลเต็มที่นะฮะในการใช้เด็กของเขานะครับ เจอยู่นี่ไงชนาธิปพร้อมเพื่อนร่วมทีมฟอนโตเร่ลัดฟ้าถึงมาเลเซียรอบู ACL ชนาธิปสงกระสินนะครับดาวเตะขวัญใจชาวไทยของคาวาซากิฟอนโตเร่พร้อมเพื่อนร่วมทีมได้เดินทางไปถึงประเทศมาเลเซียเพื่อเตรียมทำศึก ACL 2022 รอบแบ่งกลุ่มเกมแรกในวันที่ 15 เมษายนนี้ เจไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะครับสำหรับชนาธิปสงกระสินแข้งชาวไทยของทีมชื่อดังในศึกเจลีกอย่างคาวาซากิฟอนโตเร่โดยล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 11 เมษายนทางสโมสรก็ได้ออกมาเปิดเผยภาพนะครับทีมแชมป์เก่าในศึกเจลีก 2021 ได้เดินทางไปถึงประเทศมาเลเซียแล้ว เพื่อเตรียมลงทำการแข่งขันในรายการ AFC Champions League 2022 รอบแบ่งกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยคาวาซากิฟอนโตเร่ต้นสกัดของชนาธิปอยู่ในกลุ่ม I ร่วมสายกับทีมดังอย่างยะโฮดารุทักซิมมาเลเซียกวางโจว FC จากจีนและอุนซันอุนไดจากเกาหลีใต้ซึ่งทีมมีโปรแกรมการแข่งขันเกมแรกพบกับอุนซันอุนไดในวันที่ 15 เมษายนที่3ทานซานเดโกฮัสฮัสซันยูสเตเดียมที่ประเทศมาเลเซียนะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือ 16.00 นาฬิกา ก็เจน่าจะได้ลงนะครับน่าจะหายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ฟิตมา2หน้านัดก่อนหน้านั้นที่ทางฝั่งของ คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับลงสนามนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 12 เมษายน